ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ ย้ำทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันหรือหวยออนไลน์ทุกชนิดนะคะ และส่งเสริมให้เพื่อนๆสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเจอสถิติหวยออกวันพฤหัส เลขท้าย2ตัวล่าง2ตัวบน และก็เลข3ตัวบนที่ออกวันพฤหัสย้อนหลังกันไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาเจอกับสถิติหวย2ตัวล่าง หรือเลขท้าย2ตัวล่างนั่นเองนะคะ ออกวันที่ 16 ย้อนหลังไป 20 ปี ประจำงวดวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2544 จนถึงงวดปัจจุบันนะคะ รวมจำนวนงวดทั้งหมด 237 งวด เดี๋ยวเราจะมาดูจำนวนครั้งของเลข 2 ตัวล่างที่ออกตามหลักดีกว่านะคะ เริ่มแรกมาดูที่หลักหน่วยกันเลยดีกว่าค่ะ ตามกราฟที่เราเห็นนะคะ เลข 0 ออก 24 ครั้ง เลข 1 ออก 19 ครั้ง เลข 2 ออก 20 ครั้ง เลข 3 ออก 25 ครั้ง เลข 4 ออก 22 ครั้ง เลข 5 ออก 28 ครั้ง เลข 6 ออก 25 ครั้ง เลข 7 24 ครั้ง เลข 8 27 ครั้ง และเลข 9 23 ครั้งค่ะ ตามกราฟที่เราได้เห็นไปในหลักหน่วยนะคะ ต่อมาเราจะมาจัดลำดับ 1-3 ว่ามีเลขอะไรบ้าง ลำดับที่ 1 เลข 5 ออก 28 ครั้ง ลำดับที่ 2 เลข 8 ออก 27 ครั้ง ลำดับที่ 3 มี 2 ตัวค่ะ มีเลข 3 และเลข 6 ออก 25 ครั้ง เสร็จจากลำดับของหลักหน่วย เรามาดูกราฟของหลัก 10 กันบ้างดีกว่าค่ะ เลข 0 ออก 19 ครั้ง เลข 1 ออก 23 ครั้ง เลข 2 ออก 26 ครั้ง เลข 3 ออก 20 ครั้ง เลข 4 ออก 25 ครั้ง เลข 5 ออก 24 ครั้ง เลข 6 ออก 26 ครั้ง เลข 7 ออก 23 ครั้ง เลข 8 ออก 22 ครั้ง และเลข 9 ออก 29 ครั้งค่ะ ได้เห็นหน้าตาของกราฟหลักสิบกันไปแล้วนะคะ ถึงเวลามาจัดลำดับ 2 ตัวล่างที่ตามหลักสิบกันบ้างดีกว่านะคะลำดับที่1ถึง3ลำดับที่1เลข9ออก29ครั้งลำดับที่2เลข2และเลข6ออก26ครั้งลำดับที่3เลข4ออกถึง25ครั้งค่ะ ลองเอาผลบวกของหลักสิบและหลักหน่วยมารวมกันบ้างค่ะจะได้กราฟตามรูปแบบนี้เลยค่ะ เลข0ออก43ครั้งเลข1ออก42ครั้ง เลข2ออก46ครั้งเลข3ออก45ครั้งเลข4ออก47ครั้งเลข5ออก52ครั้งเลข6 51ครั้งเลข7 47ครั้งเลข8 49ครั้งเลข9 52ครั้งค่ะ ได้หลักนี้แล้วนะคะมาดูลำดับของหลักผลรวมกันบ้างดีกว่า ว่าจะได้เลขลำดับอะไรบ้าง1-3ค่ะลำดับที่1เลข5และเลข9ออก52ครั้งลำดับที่2เลข6 51ครั้งลำดับที่3เลข8ออก49ครั้งเลยค่ะ เพื่อนๆคงได้เห็นหน้าตาของเลขกันไปแล้วนะคะ 1-3 ลำดับมี4ตัวเลขค่ะเดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขทั้งหมดนะคะมาจับคู่ให้เป็น2ตัวล่างกันดีกว่าค่ะ เลขทั้งหมดก็จะมี5 9 6 8นะคะเราจะได้คู่ดังนี้ได้59 56 58 96 98แล้วก็68ค่ะ หลังจากที่จบการจับคู่นะคะเราจะมาดูจำนวนครั้งของเลข2ตัวล่างที่ออกบ่อยๆกันบ้างดีกว่าค่ะ เลขที่ออกบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเรียงให้ตั้งแต่ออก4ครั้งจนถึง6ครั้งที่มากที่สุดนะคะ เลขที่ออก4ครั้งจะมีเลขดังนี้ค่ะ03 10 45 48 53 56 69 71 86 87และก็94ค่ะ ถัดไปนะคะเป็นเลขที่ออก5ครั้งค่ะก็จะมี20 25 28 96และก็98ค่ะส่วนเลขที่ออก6ครั้งนะคะจะมี2ตัวก็คือ64กับ79นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากเห็นหน้าตาของเลขแล้วถูกใจหรือโดนใจกันบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะและขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาโดยตลอดขอบคุณค่ะ